สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ แหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ เดวิทนาก็มุ่งหวังที่จะสร้างสวนป่านะครับ สร้างแหล่งอาหารเพื่อที่จะ สามารถพึ่งพาตนเองให้ได้นะครับ ก็ มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา1 ปีนะครับ ก็ มี สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายในสวนนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้พูดเรื่องนั้นหรอกครับ ก็คือตอนนี้เดวิทนาก็นั่งอยู่ ใต้ต้นพวงนะครับ ต้นกุงใหญ่นะครับ ซึ่ง มีอยู่ในพื้นที่ของเดวินา ก็ เพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่ต้องการ ที่จะเพาะไม้กุงนะครับ แล้วก็มี FC หลายคนนะครับ ก็โทรคุยปรึกษากันกับเดวินาว่า ต้นกุงเพาะยังไงเวลาไหนเก็บเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้เดวินาก็จะนำเสนอ ในเรื่องของ การเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้กุง นะครับ เนื่องจากไม้กุงนะครับ นี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ไม้กุงนะครับ บางต้นก็อาจจะแก่ก่อนหน้านี้นะครับ แต่บางต้นก็จะแก่ช่วงเมษายน มีนาเมษาพฤษภานะครับ ไปจนถึงมิถุนายนนะครับ อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ของไม้กุงนะครับ ลักษณะของการแก่และก็ร่วงนะครับ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นในช่วงของเดือน มกราคมกุมภานะครับ บางต้นก็จะ ร่วงในช่วงนั้นนะครับ เนื่องจาก เมล็ดของไม้กุงนี้ เขาจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็จะอยู่ในราวเดือนครึ่งถึง2 เดือนนะครับ เมล็ดก็จะฝ่อ ในธรรมชาตินั้น เมื่อเมล็ดฝ่อก็ไม่งอกนะครับ ในธรรมชาติ ไม้กุงจะร่วง ที่เขาพร้อมที่จะงอกนะครับ ก็จะร่วงประมาณ แถวแถว ปลายฤดูแล้งไปหาฤดูฝนนะครับ เนื่องจากเขาใช้เวลาในการ งอกนั้น ก็จะอยู่ราวๆต้นฝนนะครับ ก็คือเมื่องอกแล้วเขาก็จะเจริญเติบโต โดยใช้น้ำฝนในปี นั้นๆนะครับ เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงให้ต้นของเขาโตขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเขาหล่นนะครับ ในช่วงของ เดือน มกรากุมภานะครับ ตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะเพาะลำบากนะครับ อาจจะไม่งอก หรือว่างอกก็ไม่เกิน 10% หรือ 5% 10% ในระดับนี้นะครับ แต่ถ้าเขาหล่นในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะปีกที่ใหญ่นะครับ ปีกที่ใหญ่ เมล็ดที่มีสีน้ำตาลแก่ในลักษณะนี้นะครับ การงอก ก็จะ มีเปอร์เซ็นต์ในการงอกเยอะนะครับเนื่องจากถ้าเป็นฤดู ปลายมีนาเมษาก็จะมีฝนเริ่มตกลงมานะครับดินที่อยู่บริเวณโคนต้นหรือว่า ตรงที่เมล็ดพันธุ์เขาปลิวไปนะครับก็จะมีความชื้นและก็เหมาะในการที่จะเขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากมีลมพายุผ่านมาเมื่อ 4-5 วันก่อนนะครับเดวินาก็จะพามาเดินดูนะครับ ลักษณะของการกระจายพันธุ์ของต้นกุงนะครับเมล็ดพันธุ์ที่ สามารถที่จะงอกได้ 100% นะครับก็เพื่อที่จะเพื่อนๆที่จะเพาะนะครับก็จะได้ นำข้อมูลนี้ไป ทำการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถ้าเร็วไปถ้าไม่งอก ก็จะเสียกำลังใจนะครับอาจจะไม่อยากเพาะนะครับแต่ถ้า เพาะได้ มีอัตราการงอกสูงถึง 70-80% นะครับส่วนมากไม้กุงก็จะไม่ 100% นะครับก็จะ 70-80% ก็แล้วแต่ปีเหมือนกัน ก็จะทำให้มีกำลังใจในการงอก ในการเพาะนะครับขอโทษที เดี๋ยววันนี้เดวินาก็จะพาเดินดูรอบๆบริเวณโคนต้นนะครับซึ่งก็หล่นเยอะเหมือนกันนะครับไปดูครับ เนื่องจาก ต้นกุงนะครับก็เป็นไม้วงยางนะครับต้นกุงหรือต้นพวงเนี่ยนะครับเป็นไม้วงยาง ซึ่งมีขนาดที่ โตได้นะครับแล้วก็สูงใหญ่เกิน 30-40 เมตรนะครับก็มีแล้วแต่ต้นนะครับ แล้วแต่อายุของเขานะครับสำหรับต้นนี้ก็ราวๆ30 กว่าเมตร40 เมตรนะครับต้นนี้นะครับก็สูงลิ่วเลยนะครับ ถ้าไม่ย้อนแสงนะครับเดวินาก็จะถ่าย เมล็ดเขาให้ดูนะครับที่ยังไม่หล่นนะครับก็เยอะนะครับเป็นเมล็ด ไฟกุงแต่มันย้อนมันถ่ายยากนะครับก็ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะเมล็ดนี้นะครับ เมล็ดนี้ก็ถือว่าเป็นเมล็ดที่ร่วงลมนะครับเดวินา เรียกว่าเป็นการร่วงลมนะครับ คือปีกก็ยังไม่แก่นะครับยังไม่เขียว ตรงนี้อัตราการงอกจะอยู่ที่ 0% เลยนะครับ 0% เลยก็คือเวลานำไปเพาะจะเน่านะครับ แม้เขาจะแห้ง ในขณะที่อยู่บนพื้นแล้วเราไปเก็บนะครับก็จะ ไม่งอกนะครับ ซึ่งก็เคยทำมาแล้ว สำหรับเมล็ด สำหรับเมล็ดนะครับไม้กุงหรือไม้พวงนะครับที่จะงอกนะครับ ออกห่างจากต้นประมาณ 10-20 เมตรก็จะเห็นนะครับ ลักษณะนะครับปีกใหญ่นะครับ ปีกเขาจะใหญ่นะครับ ปีกใหญ่ เมล็ดสีน้ำตาลเข้มนะครับ ถ้าลักษณะนี้อัตราการงอกก็จะอยู่ที่ 70% นะครับ ไม่ถึง100นะครับ มองไปทางโน้นก็ จะเห็นปีกของต้นพวงนะครับ เมล็ดนะครับที่หล่นลงมานะครับ การเก็บเม็ดพวงนั้น ถ้าเก็บจากบริเวณโคนต้นก็จะเห็นได้น้อยนะครับแต่ถ้าออกมา 5-10 เมตรนะครับเนื่องจากเมล็ดพวงนั้นบินไกลนะครับเขาจะเป็นไม้ที่บินไกลนะครับไม่บินใกล้ๆ เขาจะบินไปไกลนะครับก็ เดือนนี้นะครับเดือนมีนาคม ก็ปลายเดือนเลยนะครับก็จะ สามารถเก็บเมล็ดพวงนะครับเมล็ดกุง เพื่อที่จะนำไปเพาะนะครับ เมื่อนำไปเพาะ ก็ใช้เวลาประมาณ 8-10 วันนะครับเมื่อบ่มเสร็จแล้วก็นำไปลงถุง เมื่อเขาแทงรากออกมานะครับ ก็จะอยู่ที่ เดือน พฤษภามิถุนายนนะครับก็จะนำไปลงดินได้เลย เนื่องจากต้นพวงนั้นเดวินาก็เคยลอง เก็บไว้นะครับเก็บไว้เพราะเก็บไว้ว่าจะให้ต้นใหญ่นะครับต้นพวงนั้น ถ้าอยู่ในถุง การเติบโตนั้นค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนื่องจากเมล็ดพวงนั้นเป็นเมล็ดที่แทงราก ในระยะที่ไกลนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างโตช้านะครับไม่ได้โตเร็วนะครับโตช้าไม่เหมือนพวกพยุง หรือยางนานะครับ อย่างนี้นะครับ บริเวณนี้ ถ้าเดินเก็บนะครับก็จะได้หลายสิบเมตรนะครับอาจจะเป็น 30-40 เมตรนะครับ ก็คงจะได้นะครับเดวินาก็ยังไม่ได้เก็บนะครับเนื่องจาก แถวบ้านของเดวินาแถวสวนของเดวินานะครับก็ไม่มีใครที่จะเพาะต้นไม้นะครับก็นอกจากเดวินาคนเดียวนะครับก็ อาจจะอยากเก็บอันไหนก็ได้นะครับ ก็จะคงจะรวบรวมไว้อยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับก็อาจจะทักแชท ทักไลน์เพื่อนำไปเพาะนะครับ กับเดวินาได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับ คนที่ชอบต้นพวงนะครับเนื่องจากต้นพวงก็เป็นไม้วงยางนะครับ เห็ดที่เกิดในต้นพวงก็มีเห็ดละโงกเห็ดเผาะ พวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเกิดได้นะครับในต้นพวงนะครับ ตรงนี้ถ้า มองดูก็คงไม่ได้นะครับเนื่องจาก แดดก็เริ่มแรง สำหรับคลิปนี้เดวินาก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เนื่องจากก็จะเอาเวลาไป ทำงานอย่างอื่นนะครับขอบคุณครับเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆที่เตรียมที่จะเพาะไม้กุงไม้พวงนะครับ ก็ ถ้ามีปัญหาหรือมีข้อสงสัยในเรื่องใด ต่างๆในเรื่องของการเพาะเม็ดพวงนะครับก็อาจจะ โทร หรือทักแชทมาคุยกับเดวินาได้นะครับก็เนื่องจากเดวินาก็มีประสบการณ์แต่อาจจะไม่ 100% นะครับแต่ก็สามารถที่จะเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจในการทำการเพาะ เมล็ดไม้เหล่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ